การเขียนนี่การเขียนการสะกดคำนะครับ น้องเจมส์ครับทำอะไรครับเนี่ย
เอ้าก็เราไม่ได้อยู่ตรงแท่นพิธีกรมานานแล้วครับ
ครับ
หยากไย่มันเลยตกมาจากหลังคามันเลยตกมา
มีหยากไย่ด้วย
ครับครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงหยากไย่เอาน้องเจมส์มานี่เลยเอาวางไว้วางไว้นะ
ครับ
พูดถึงหยากไย่ครับครูทอมถามเลยครับว่าคำว่าหยากไย่ต้องสะกดอย่างไร
ระหว่างหยากไย่ที่ใช้ไม้ม้วน หรือหยากไย่ที่ใช้ไม้มลายครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
ข้อสอง
ปรึกษากันดีๆนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่เขาเรียนกพอนะมันมันเป็นตัวนั้นอะดูผ่านๆ
ข้อสองใช่
ข้อสอง
โอเคข้อสอง
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้วครับจะตอบว่า
ข้อสอง
ข้อสองค่ะ
ข้อสองเพราะอะไรถึงตอบข้อสองครับ
เพราะว่าตอนนั้นที่หนูอ่านหนูอ่านหนังสืออะค่ะหนูเห็นผ่านๆเป็นตัวเนี้ยค่ะไม้มาลายค่ะ
เคยอ่านหนังสือแล้วเห็นเลยว่าเป็นไม้มลายอย่างแน่นอนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
นี่ขนาดเคยเห็นยังมั่นใจแค่ห้าสิบแทนที่จะมั่นใจสักเออเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเอออะไรนะครับกอไก่ครับถ้ากอไก่ตอบกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเพราะอะไรครับ
เหมือนเห็นคุณครูเคยเขียนมาบนกระดาน
เห็นจริงว่าเห็นคุณครูเคยเขียนมั่นใจว่าไม่ได้ดูผิดนะ
ไม่ได้ดูผิดครับ
นี่ไม่ดูผิดแน่นอนเอาล่ะถ้าตอบถูกนะครับได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับถ้าตอบผิดคะแนนเป็นของทีมกอไก่นะครับ
ครับ
ตอบมาแล้วว่าหยากไย่ต้องใช้สระไอไม้มลายคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดครับ
เด็ดนะครับหยากไย่เนี่ยต้องใช้สระไอไม้มลายนะครับทีนี้นะครับอย่างสระไอไม้ม้วนเนี่ยเราจำง่ายๆเลยที่เราเคยท่องกันมาผู้ใหญ่หาผ้าใหม่เคยท่องไหม
เคยค่ะ
เดี๋ยวเราลองท่องพร้อมกันนะครับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูจะใครลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดีเห็นไหมครับวรรคสุดท้ายเนี่ยนะเขาบอกว่ายี่สิบม้วนจำจงดีนั่นแปลว่าคำภาษาไทยนะครับที่เป็นสระไอไม้ม้วนเนี่ยนะฮะมีแค่ยี่สิบคำตามที่ปรากฏในบทร้อยกรองเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นไม่มีนอกเหนือจากนี้มันมีคำว่าหยากไย่ไหม ไม่มีนะไม่มีคำว่าหยากไย่ดังนั้นแปลว่าหยากไย่เนี่ยต้องใช้สระไอไม้มาลายอย่างแน่นอนเลยนะครับ